สวัสดีครับผมต๊อบครับต้อนรับ Porsche Cayenne นะครับ นี่ติดตั้งชุดอะไรครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับ Interface Mirror Link นะครับยังไม่พอนะครับ Morel 3way ครับ Elate Carbon 63 นะครับครบรอบ 45 ปีนะครับ วัสดุนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ 3way หน้านะครับโอเคครับ สีสุดยอดขนาดไหนครับ อดใจรอครับสักครู่เดียว โอเคครับในส่วนของประตูหน้าซ้ายนะครับ เราก็ใส่ลำโพง Morel Elate Carbon ลงที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ครับนี่คือเสียงกลางนะครับ ของ Porsche นะครับ เป็น Bose มานะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เราก็ทำการเปลี่ยนเป็นเสียงกลางของ Morel ครับ Elate Carbon นะครับนี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ โอเคครับ โอเคครับ tweeter Morel Elate Carbon นะครับเราก็ติดตั้งลงไปที่เรียบร้อยครับโอเคครับโอเคครับในส่วนของ center นะครับเราก็ใส่ซาลาเปาครับของ Morel ครับ โอเคครับ โอเคครับในส่วนของประตูหน้าขวาครับ Morel Elate Carbon 63 ลงมาที่เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ทำฐาน spacer อย่างดีเลยครับ Morel Elate Carbon ครับ โอเคครับส่วนของประตูหน้านะครับเราก็ใส่ Morel Elate Carbon เสียงกลางลงเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับ โอเคครับ Cayenne คันนี้ก็ทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับระบบ Interface Mirror Link นะครับ สะท้อนจากมือถือนะครับเข้าหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับ กับลำโพง Morel Elate Carbon ครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูครับ
ชาอูหลงทีพลัสสองความสดชื่น ขวดทองไม่หวาน ขวดดำหวานน้อย
Morel Elate Carbon ครับ สุดล้ำบนจอเดิมครับ Interface Mirror Link ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ เดี๋ยวฟังแนวครับ แล้วก็มาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ Google Map ครับ แผนที่นำทางครับ สยามพารากอนครับก็ยังสามารถใช้คำสั่งเสียงได้เหมือนเดิมครับ โอเคครับ นี่ครับ สุดล้ำบนจอเดิมครับ Interface Mirror Link ครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ 063 498 6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ